อ้าวเฮโยโจโจนะครับผม สวัสดีครับผม ผม ItsJustDuck นะครับผม อ่า วันนี้จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับผม กับการเล่นเกม Fantastic Frontier นะครับผม อ่า เป็นแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Adventure นะครับผม ก็นะ เออ นั่นแหละ โอ้ ว้าว ก็นะครับผม หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับกับเกมแบบนี้นะครับผม ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผม ว่าผู้เล่นใหม่นั้นควรที่จะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงนะครับผม อ่านะผมเดี๋ยวพาไปจุดเกิดกันนะครับผม โป๊ะ เอาไปหนึ่งนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ครอมกากนะครับผม ขอเราแป๊บนึงนะ frame rate โอเคครับผม เราเริ่มต้นมาเราก็จะอยู่ประมาณเมืองตรงนี้นะครับผมเนี่ยเราจะเกิดอยู่ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เลยนะครับ โอเค สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับผมในการเริ่มต้นนะครับผม ให้ทุกคนครับผม นะผมคุณจะเกิดตรงนี้นะครับ เดินลงไปข้างล่างครับผม อ่าโอเคนะครับผม นี่ครับสิ่งที่เราต้องการหลายๆชิ้นนะครับผม อ่า สมมติว่าเราเจอไอเทมอยู่แบบนี้นะครับผม เรากดเก็บออกมาเลยครับผม อ่า เริ่มต้นมาให้เราเก็บของกันนะครับผม พอเก็บของปุ๊บเราแบบได้เยอะๆประมาณนี้ครับผม เอาให้เยอะๆไปเลยนะครับผม แล้วเราก็กลับไปเมืองแรกครับ ถ้าใครจำทางไม่ได้ก็กด คิว แล้วก็ตรงนี้ครับผม มันจะเป็นเขียวๆนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นการวาร์ปกลับเมืองแรกนะครับผม โอเคครับอ่า โอเคนะผม เราก็กลับเมืองไปที่เรียบร้อยนะผม เราจะเห็นไอ้หมีตัวนี้นะครับผม เป็น อ่า มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ และคูนยักษ์มั้งครับผม ก็หมียักษ์นี่นะ อ่า กดเข้าไปนะครับผม นี่ครับ คุณเห็นไหมครับ มันก็จะขายได้ในราคาหนึ่งนะครับผม ขายไปเลยครับผม ทำอย่างนี้ครับผม ให้ได้เงิน ห้าพัน บาทนะครับผม อ่า เราเริ่มต้นมานะครับผม เราก็จะมีเบ็ดตกปลานะครับผม ผมเกริ่นไว้ก่อนนะว่าจะมีเบ็ดตกปลานะครับ เริ่มต้นมา อ่า คุณเดินตามผมมาเลยครับผมอ่า นี่คือจุดต่อไปที่เราจะมานะครับผม เป็นเรือลำใหญ่ๆตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้เลยครับผม ส่วนอยู่แถวๆเมืองแรกนั่นแหละครับผม ก็ถ้าผมเราคุยกับไอ้นี่นะครับผม เนี่ยครับ ในราคา ห้าพัน บาทนะครับผม เอ่อ Blue Ox เอ่อ แคมป์นะครับผม เนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับผม ก็อ่า เราก็จะมาโผล่ตรงเมืองออกนะครับผม อ่า เดินตามผมมาเลยครับผม อ่า ตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับผม เกมนี้นะครับผมแนะนำนะครับผม ตอนกลางคืนเราห้ามไป เอ่อ โดยพละกันนะครับผม ไม่งั้นจะโดนผีฆ่านะครับผม ควรที่จะรอตอนเช้าแล้วค่อยออกผจญภัยอีกรอบนึงนะครับ แต่เราจะมายกตัวอย่างให้ดูกันนะครับผม อ่า อ่าโอเคนะผมนี่ครับจุดที่เราที่จะมาในตรงนี้นะครับผม ก็ เป็น เอ่อ เป็นบ่อน้ำนะครับผมในเมืองออกนะครับผมเราควรที่จะมาตกปลานะผมอ่าเราเริ่มต้นมาเราก็จะมีเบ็ดตกปลาใช่ไหมผมอ่าทุกคนขึ้นมาตรงนี้ครับผม ขึ้นมาตรงกิ่งไม้นี้ครับ โอ้โหโอ้โหติดติดอ่าขึ้นมาตรงกิ่งไม้นี้ผมเดินมาตรงนี้ครับ อ่ายืนประมาณตรงนี้นะผมแล้วเราก็ตกปลาอย่าง สบายใจได้เลยนะครับผมนี่ครับผมก็มันก็จะมีปลานานาพันธุ์นะผม พอตกได้เต็มตัวแล้วกด คิว ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับถ้ามันเป็นสีเขียวก็กดวาร์ปเข้าไปเมืองแรก แล้วกลับไปขายนะครับผมแล้วก็ทำวนแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมวิธีการฟาร์มเงินช่วงแรกๆนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นวิธีที่เร็วสุดแล้วนะวิธีฟาร์มเงินช่วงแรกๆเพราะว่า รอบกลับเนี่ยมันก็จะได้ประมาณขั้นต่ำคือห้าหมื่นมันก็แสนหนึ่งเลยนะครับผม อ่าถ้าใครอยากจะรู้วิธีการฟาร์ม เงินในช่วงที่เราโหดแล้วนะครับผมก็สามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทยอยทำนะครับผมเกี่ยวกับเกมนี้เพราะว่าเกมนี้คนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันหรอกผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม ผมเอ่อ ItsJustDuck นะครับผมก็ ขอ จากลาเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ยังดีนะครับเออกดกดไปเถอะครับผม ไม่กดก็เรื่องของแม่นะครับผมช่างของแม่ครับโอเคครับผมไปแล้วนะครับบาย